สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้ สวัสดีครับ ผมจะมาแชร์ข้อมูลราคาผักจากการสำรวจทางเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับคำแนะนำราคาผักที่สำรวจเป็นราคาเปิดขายหรือราคาที่แม่ค้าตั้งไว้ก่อนผู้ซื้อจะต่อรองและตกลงซื้อขายจริง ราคาที่ตั้งไว้มีปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับปริมาณคุณภาพของผลผลิตและความต้องการบริโภคในท้องตลาด ราคาเปิดขายผักณตลาดกลางประจำวันที่ 9 เดือนธันวาคม 2564 มีดังนี้นะครับ กุยช่ายดอกราคาขายตั้งไว้ที่ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งไว้ที่ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งไว้ที่ 6 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งไว้ที่ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวรุ่ยราคาขายตั้งไว้ที่ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งไว้ที่ 10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งไว้ที่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งไว้ที่ 10 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งไว้ที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งไว้ที่ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายตั้งไว้ที่ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายตั้งไว้ที่ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งไว้ที่ 22 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายตั้งไว้ที่ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งไว้ที่ 50 ถึง 56 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งไว้ที่ 65 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งไว้ที่ 50 ถึง 52 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งไว้ที่ 36 ถึง 42 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งไว้ที่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งไว้ที่ 48 ถึง 52 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งไว้ที่ 50 ถึง 54 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งไว้ที่ 40 ถึง 42 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งไว้ที่ 85 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งไว้ที่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งไว้ที่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งไว้ที่ 110ถึง130 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งไว้ที่ 100ถึง120 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งไว้ที่ 28ถึง30 บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 290ถึง300 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 55ถึง60 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 36ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งไว้ที่ 60ถึง70 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งไว้ที่ 127ถึง130 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายตั้งไว้ที่ 130ถึง150 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายตั้งไว้ที่ 130ถึง150 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งไว้ที่ 30ถึง32 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งไว้ที่ 24ถึง28 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งไว้ที่ 40ถึง50 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งไว้ที่ 45ถึง50 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งไว้ที่ 30ถึง32 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 10ถึง12 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งไว้ที่ 11ถึง12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งไว้ที่ 12ถึง15 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งไว้ที่ 20ถึง24 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งไว้ที่ 26ถึง28 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งไว้ที่ 15ถึง20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 20ถึง26 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 30ถึง36 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งไว้ที่ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งไว้ที่ 100ถึง130 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งที่ 130 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 40ถึง50 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งไว้ที่ 60ถึง70 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งไว้ที่ 110 บาทถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 40ถึง55 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 40ถึง55 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งไว้ที่ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งไว้ที่ 75ถึง80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งไว้ที่ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งไว้ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาขายตั้งไว้ที่ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งไว้ที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งไว้ที่ 45-50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งไว้ที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราราคาขายตั้งไว้ที่ 45-50 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายตั้งไว้ที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งไว้ที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งไว้ที่ 23 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดจุกราคาขายตั้งไว้ที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายตั้งไว้ที่ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งไว้ที่ 45-60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งไว้ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายตั้งไว้ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายตั้งไว้ที่ 14 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งไว้ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่1บาท40 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่2บาท50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่3บาท20 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งไว้ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 11-12 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 13-14 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 15-16 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 13-16 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 18-30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 18-30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 18-30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 18-30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์เล็กราคาขายตั้งไว้ที่ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์กลางราคาขายตั้งไว้ที่ 18-28 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งไว้ที่ 18-30 บาทต่อกิโลกรัม ยอดฟักทองราคาขายตั้งไว้ที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม เผือกพื้นเมืองราคาขายตั้งไว้ที่ 15-28 บาทต่อกิโลกรัม เผือกหอมราคาขายตั้งไว้ที่ 15-28 บาทต่อกิโลกรัม มันเทศแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 10-25 บาทต่อกิโลกรัม มันต่อเผือกราคาขายตั้งไว้ที่ 13-18 บาทต่อกิโลกรัม มันสำปะหลัง 5 นาทีราคาขายตั้งไว้ที่ 10-17 บาทต่อกิโลกรัม มันแก้วราคาขายตั้งไว้ที่ 8-15 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางราคาขายตั้งที่ 130-200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายตั้งที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูราคาตั้งไว้ที่ 65-66 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายตั้งไว้ที่ 120-130 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผัก นะครับ ราคา ขายส่งผักนะครับ จากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลมาที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ราคาผักนะครับ โดยรวมก็มีปรับขึ้นนะครับ หลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คงจะ ใกล้ๆนะครับใกล้ๆช่วงปีใหม่นะครับ ก็ อาจจะมีความต้องการนะครับ บริโภคผักนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ พืชผักนั้นก็มีการปรับ ราคาที่ สูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูง มากมายนักนะครับ อย่างเช่น ผักชีไทยนะครับ ก็ไม่ได้สูงนะครับ ก็อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ ปกติแล้วนะครับ ผักชีไทยนะครับ 60-70 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนผักที่มีปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นถั่วพูนะครับ ถั่วพู นะครับ ถั่วลันเตานะครับ ถั่วฝักยาวพวกนี้นะครับ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนผักอื่นๆนะครับ ก็มีปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผักขึ้นช่ายนะครับเรียกว่าผักตั้งโอนะครับ ก็100ถึง120 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัม นะครับ ส่วนใบ ปรุงรสนะครับ ใบแมงลัก ใบโหระพา ใบกะเพรา ใบยี่หร่านะครับ ก็มี ราคาดีนะครับในช่วงนี้นะครับ เช่นใบกะเพรานี้ก็ 45-50 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมก็ ถือว่าเป็นราคาดีมากนะครับ ส่วนข้าวโพดนะครับผมนะครับข้าวโพดช่วงนี้ก็ ราคาก็ดีนะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งก็คอมเมนต์เข้ามาว่าปีนี้ก็ราคาข้าวโพดหน้าสวน นะครับ โดยเฉพาะข้าวโพดหวานนะครับ ก็ตกกิโลกรัมละ15 บาทนะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นราคาที่ดีนะครับสำหรับข้าวโพดนะครับผมส่วนฟักทองนะครับ วันนี้ปีนี้ก็ ราคาดีนะครับ ฟักทองก็เริ่มต้นที่ 18 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นราคาหน้า ไม่ใช่นะครับ ราคาในตลาดกลางนะครับ โดยเฉพาะตลาดสี่มุมเมืองนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตลาดไทนะครับ ตลาดศรีเมืองนะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งก็มาจากเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ เอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ